หวานทางนี้แล้ว เป็นยังไงบ้าง
สบายดีแต่รู้ๆกันอยู่ช่วงนี้สถานการณ์โควิด
ใครๆก็กลัวติดโควิดกันเนาะช่วงนี้นะเราอ่ะมีอยู่สองลุกคือลุกไปกินแล้วก็ลุกไปนอน มัน น้ำหนักก็ขึ้นแล้วอ่ะแล้วก็กังวลเรื่องโควิดด้วยแต่เมื่อเร็วๆเนี้ย เพื่อนคนที่รู้จักกันน่ะเขาแชร์ Facebook Live ของบริษัท Shuanghor มาให้เราดูนะ
ค่ะ
ได้ความรู้ดีมากเลย
อือหือ
เรื่องเกี่ยวกับ วัคซีนป้องกันโควิดซึ่งตอนนี้มีข่าวอยู่ใช่ไหมว่ากำลังซื้อเข้ามาฉีดให้เราแต่เราคงยังไม่ได้ฉีดตอนนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิที่บ้านเนี่ยเราก็กังวลอยู่เพราะว่ามีทั้งผู้สูงอายุเด็กๆอยากให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะ
แต่เบื้องต้นน่ะระหว่างที่เรารอที่จะได้วัคซีนน่ะเราก็ต้องหาอะไรที่เสริมภูมิคุ้มกันของเราเองไว้ก่อนดูแลเรื่องอาหาร
อือหือ
ออกกำลังกายบ้างแล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยเสริมอีกตัวคือก็สมุนไพรเห็ดหลินจือ
ใช่ได้ยินมาว่าเห็ดหลินจือช่วยเสริมภูมิคุ้มกันดูแลสุขภาพได้แต่ไม่รู้ว่าได้ทุกคนไหมและทุกที่ก็บอกว่าเห็ดหลินจือดีแต่ก็ไม่รู้ว่าดีเหมือนกันหรือเปล่า
อืม อืม งั้นเราเข้าไปดูข้อมูลในเพจ Facebook ของบริษัท Shuanghor ดีกว่าไหม
ดีค่ะ
กว่า 3 ทศวรรษที่ยืนหยัดเพื่อความเป็นเลิศ ห้องปฏิบัติการของกลุ่มบริษัทชวงโฮ เริ่มจากการศึกษาอย่างจริงจังในด้านการเพาะปลูกเห็ดหลินจือ กลุ่มบริษัทชวงโฮ ยืนหยัดท่ามกลางการทดสอบจากรอบด้าน กว่าหลายทศวรรษเราค้นหาความบริบูรณ์ของร่างกายและจิตใจ เราตระหนักถึงสุขภาพและความมั่นคงในชีวิตทุกด้าน เห็ดหลินจือของกลุ่มบริษัทชวงโฮ ผลิตด้วยกระบวนการที่ครบวงจร ได้รับการรับรองรางวัลมากมายจากในประเทศไต้หวันและใบรับรองระดับนานาชาติ คงไม่ต้องบอกว่า ผลงานที่น่าจดจำเหล่านี้เป็นผลมาจากทีมงานมืออาชีพระดับโลก ทั้งหมดนี้ถูกพัฒนาขึ้นเป็นพิเศษที่กลุ่มบริษัทชวงโฮ กลุ่มบริษัทชวงโฮ เริ่มต้นจากการสร้างสวนเทคโนโลยีชีวภาพเห็ดหลินจือที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในปีค.ศ. 2008 ที่ฟาร์มแห่งนี้ เราพัฒนาสายพันธุ์เห็ดหลินจือขึ้นเอง และควบคุมสภาวะการเพาะปลูกให้ได้องค์ประกอบของสารออกฤทธิ์ที่เที่ยงตรง โดยหลอมรวมเอาเทคนิคใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับการเพาะปลูกเห็ดหลินจือเข้าไว้ด้วยกัน โรงงานหยงเชียนได้รับสิทธิบัตรในกระบวนการผลิตเห็ดหลินจือระดับโลกมากมาย และได้รับใบรับรองระดับนานาชาติมากมาย เพื่อยืนหยัดในพันธสัญญาที่จะสร้างนวัตกรรมและการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง กลุ่มบริษัทชวงโฮ ได้สร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาระดับชาติขึ้นในปีค.ศ. 2014 ทีมนักวิทยาศาสตร์มืออาชีพและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เป็นข้อได้เปรียบของศูนย์วิจัยนี้และของกลุ่มบริษัทชวงโฮ เราพยายามค้นหาวิธีการเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการนำเห็ดหลินจือมาใช้ประโยชน์ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเห็ดหลินจือแต่ละแคปซูลที่ผลิตจากกลุ่มบริษัทชวงโฮ จะเป็นแคปซูลที่ตรงตามมาตรฐาน กลุ่มบริษัทชวงโฮ ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต เพื่อความสุขในอนาคต
โอ้ของเขาเนี่ยครบวงจรดีจังเลยนะตั้งแต่คัดเลือกสายพันธุ์มีฟาร์มปลูกของตัวเองด้วยโรงงานการผลิตแถมด้วยมีใบรับรองคุณภาพและความปลอดภัยด้วย บริษัทก่อตั้งมาตั้ง30 ปีอย่างนี้นะมันต้องมีความชำนาญอยู่แล้วแหละใช่ไหม
กว่าจะได้เห็ดหลินจือที่มีคุณภาพนะต้องผ่านขั้นตอนการผลิตเยอะมาก
ใช่
ถึงจะได้เห็ดหลินจือที่ดีมีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงถึงว่าราคาสูงแต่ว่าถ้าเกิดใช้แล้วดีก็คุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปนะพี่เราเข้าไปดูในเว็บไซต์ไหมคะ
แล้วเข้าไปดูในนี่ดีกว่า
ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ตั้งหลายอย่าง โปรโมชั่นก็เยอะ
อืม
ตอนนี้มีส่งฟรีด้วยนะคะ
อืม
มีลดค่าสมัครสมาชิกด้วย
อืม
น่าสนใจนี้เราจะสั่งซื้อสินค้ายังไงดีอะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนคนที่แชร์ Facebook Live เผื่อเราจะได้ข้อมูลว่าเราจะสมัครสมาชิกยังไงเพราะสนใจจะซื้อสินค้านะโอเคเดี๋ยวเราไปกันนะ
ค่ะไปกันค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook Shuanghor ไทยแลนด์ Line @Shuanghor ไทยแลนด์ เว็บไซต์ www.shuangho.co.th และระบบการเรียนรู้ชวงโฮออนไลน์ อย่าลืมส่งความห่วงใยแค่ปลายนิ้วด้วยการส่งต่อข้อมูลคุณภาพดีๆให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วครั้งหน้ามาพบกับ Facebook Live เรื่องเลือกเห็ดหลินจือที่ใช่ มั่นใจปลอดภัยได้ประโยชน์ นึกถึงหลินจือ นึกถึงชวงโฮ